สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมท้ายคลิปครับทางทีมมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก่อนชกครับศึกมวยไทย7สีนะครับ มันเข้ามาดูคู่ที่1นะครับ จากกล้าครับศูนย์กีฬาห้วยต้มนะพบกับมัสแตงครับรถสวยจากเจสายพลิ้วนะครับเอามาดูทางด้านของจากก้าครับจากก้านี่เป็นมวยฝีมือครับเตะหนักต่อยแรงครับบูบูเลยนะครับจากก้าครับเอามาดูทางด้านของมัสแตงครับมัสแตงนี่เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับบูบูครับเดินเปิดเกมครับหมัดหนักๆเหลี่ยมเชิงมีดีนะครับสำหรับมัสแตงนะครับ แต่ว่าทางส่วนตัวผมนี่ทางทีเด็ดมวยเดือดนี่จากก้านะครับผมให้ไปทางจากก้านะครับส่วนกีฬา ห้วยต้มนะครับ มันเข้ามาดูคู่ที่2ของรายการนะครับเทียนหลวงครับอึ้งอุบลครับพบกับนำขบวนครับพอหอมกลิ่นครับเอามาดูทางด้านของเทียนหลวงครับเทียนหลวงนี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องครับเข่าในเหนียวแน่นมากครับเหลี่ยมเชิงพอมีนะครับสำหรับเทียนหลวงครับเหลี่ยมเชิงพอมีนะครับหนักๆเลยนะครับ เอามาดูทางด้านของนำขบวนครับนำขบวนเป็นมวยเข่านะครับเข่าในเหนียวแน่นมากครับกล้าแลกกล้าปะทะกล้าชนครับศอกรอสวนตลอดเวลานะครับสำหรับนำขบวนนะครับส่วนตัวผมออกชอบไปทางเทียนหลวงครับอึ้งอุบลนะครับ มาครับมาดูคู่ที่3ของรายการนะครับ10แสนครับพอหอมกลิ่นครับพบกับมงคลเดชเล็กครับพอพิมพ์ออนนะครับเอามาดูหน้าของ10แสนครับ10แสนนี่เป็นมวยเข่าครับเข่าในเหนียวแน่นมากครับปั้มล็อกลัดตีครับแทงยัดไส้ครับหมัดศอกแรงๆครับตื้อครับตื้อดีครับบูดุดันครับปลายแข็งแกร่งมากนะสำหรับ10แสนนะครับ เอามาดูหน้าของมงคลเดชเล็กครับมงคลเดชเล็กนี่เป็นมวยเข่าครับพันแกร่งเลยนะครับ เตะต่อยแรงครับคว้าคอครับปั้มรัดฟัดตีครับ เน้นแทงยัดไส้นะครับแรงแรงแบบแรงมากนะครับแรงดีมีถึงแน่นอนครับศอกเสริมครับบูดุดันปลายมั่นคงครับดูแล้วมั่นคงกว่าทาง10แสนนะครับ แต่ว่าทางทีเด็ดมวยเดือดเนี่ยออกชอบทาง10แสนนะครับพอหอมกลิ่นนะครับ มาครับมาดูคู่ที่4ของรายการนะครับก้าวกลัดครับสวนน้ำทานคีรีนะครับพบกับแจ็คครับสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเอามาดูทางด้านของก้าวกลัดครับก้าวกลัดเนี่ยเป็นมวยขวานะครับเข่าเปิดเกมครับคว้าคอล้อละตีเหนียวแน่นมากครับปลายแข็งแกร่งมากนะครับสำหรับก้าวกลัดนะครับ เอามาดูทางด้านของแจ็คครับแจ็คเนี่ยเป็นมวยซ้ายเปิดเกมนะครับแข้งซ้ายแรงครับต่อยนำครับคว้าคอยัดแทงแรงมากนะครับบูดุดันนะครับปลายแข็งแกร่งมากครับสำหรับแจ็คนะครับ ส่วนตัวผมออกชอบไปทางแจ็คครับ สิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมท้ายคลิปครับทางทีมมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกครับคู่ที่4ของรายการนะครับระหว่างก้าวกลัดครับสวนน้ำทานคีรีนะครับพบกับแจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับเลือกรับทันทีนะครับ1ตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับ ทางทีมมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องครับหมัดมวยเลือดนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ครับให้กับตนเองในไฟท์ในแมตช์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ